นั่นก็ เอ ไอ โน่นก็ เอ ไอ นี่ก็ เอ ไอ ยุคนี้อะไรอะไรก็ เอ ไอ ฉะนั้นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ ความแรงด้าน ซี พี ยู กับ จี พี ยู มันจะไม่ใช่ สอง สิ่งที่จะมายืนยันความเก่งกาจของชิปประมวลผลคอมพิวเตอร์อย่างเดียวอีกต่อไปนะครับ ในยุคที่เครื่องมือต่างๆ โปรแกรมต่างๆ รวมไปถึงเกมด้วย ใส่ฟีเจอร์ที่ต้องการประมวลผลด้าน เอ ไอ ภายในเครื่องมาเยอะมากขึ้น การที่เราจะมี core หรือแกนสมองด้านการประมวลผลเฉพาะสำหรับ เอ ไอ เข้ามา จะทำให้การใช้ฟีเจอร์เหล่านั้นประมวลผลได้เร็วขึ้นไปอีก สะดวกมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ และที่อยู่ตรงหน้าผมณขณะนี้คือ เอ็ม เอส ไอ Prestige สิบหก เอ ไอ Evo โอ้โห ชื่อ grand มากเลยนะครับ เอ ไอ Evo ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้เราเคยเห็น Certify นะครับ ที่ Intel เขาใช้เรียกแพลตฟอร์มของเขาเวลาที่ผู้ผลิตโน้ตบุ๊กเอาไปใช้เขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม Evo อันนี้เนี่ยเราจะทำให้รับรู้ทันทีแหละว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นจะใช้ชิปเซ็ต Intel ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแต่ล่าสุดครับขอปรับชื่อใหม่เอาตามยุคที่ว่ายุคสมัยแห่ง เอ ไอ กลายเป็น เอ ไอ Evo นั่นเอง เอ็ม เอส ไอ Prestige สิบหก เอ ไอ Evo นี้นะครับ มาด้วยชิปเซ็ต Intel Core Ultra เจ็ด รหัส หนึ่งห้าห้า เอช นี่ ถ้าจะนับกันตาม line up ที่ Intel เขาเปิดตัวล่าสุดนะครับ ถือว่านี่คือตัวแรงเกือบสุด เพราะว่ายังมีรุ่นพี่นะครับ ที่ชื่อว่า Intel Core Ultra เก้า อีกตัวหนึ่งที่อยู่ตัวบนสุดครับ เดี๋ยวนะ Intel Core แล้วต่อ Ultra เลย Intel Core Ultra เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปกติเราจะเห็นว่า Intel เนี่ย เวลาเรียกชื่อชิปเซ็ตตัวเองเนี่ย จะเป็น Core แล้วต่อด้วย i ใช่ไหมแล้วก็ต่อเลข เช่น Intel Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า ตรงนี้นะครับ เราจะยังเห็นอยู่ครับ กับ Intel Generation ที่ สิบสี่ ที่เพิ่งเปิดตัวไปปลายปี แต่ถ้าถามหา Line Up ใหม่ตอนนี้ Intel ตัดตัว i ออกเลยครับ เป็น Intel Core Ultra Intel หาญกล้าบอกว่านี่คือชิปเซ็ตสำหรับโน้ตบุ๊กระดับพรีเมียมนั่นเองครับ โอ้โห Core i เรายังเจออยู่ ไปเจอกับ Gen สิบสี่ ที่อยู่ใน ซี พี ยู Desktop แล้วก็ ซี พี ยู Mobile แบบนี้ก็ยังมี แต่ถ้าคุณเจอ Core แล้ว Ultra ต่อเลย แปลว่านี่คือรุ่นล่าสุดนะครับ ที่ Intel พยายามจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับ เอ ไอ Laptop โอ้โห เมื่อโลกมี เอ ไอ Phone Intel ทำแล็ปท็อปก็ต้องจัด เอ ไอ Laptop ไปด้วย ภายใต้แพลตฟอร์ม Evo ชื่อที่คุณคุ้นหูอยู่แล้วนะครับ แต่มาพร้อมสติกเกอร์ใหม่เลย แพลตฟอร์ม Evo Edition นี่เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แปลว่าคุณจะได้โน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพชิปเซ็ตที่รองรับการทำงานภายในกับโปรแกรมที่ใช้ เอ ไอ ครับ นี่วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า เอ ไอ Laptop หรือโน้ตบุ๊ก เอ ไอ สมัยใหม่ดีและน่าใช้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมยังไงครับสำหรับชิปเซ็ตที่เรานำมาทดสอบวันนี้นะครับ ย้ำชื่ออีกทีชิป Intel Core Ultra เจ็ด รหัส หนึ่งห้าห้า เอช มาพร้อมกับ core ประมวลผล สิบหก core ยี่สิบสอง thread โอ้โห และความเร็วสูงสุด สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จะมาพร้อมกับสิ่งใหม่ที่เรียกว่า Intel เอ ไอ Boost ซึ่งเป็น เอ็น พี ยู หรือ Neural Processing Unit นะครับ ก็คือหน่วยประมวลผลด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะ ความเร็วเนี่ยจัดมาเบาๆเบาๆฮะ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ โอ้โห ไม่เบาเท่าไหร่ ตีบวกด้วย Integrate จี พี ยู Intel Arc Graphics โดยใช้ เอ็กซ์ อี Core ถึง แปด แกนนะครับ โอ้โห ความเร็วนี่ สองจุดสองห้า กิกะเฮิรตซ์ ถือว่าสเปคที่ให้มานี่แรงเหลือใช้งานปกติทั่วไปไปไกลมากแล้วนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายทำงาน คุณยังสามารถเอาไปเล่นเกมได้ เพราะว่ามันมี Intel Arc Graphics ตัวแรงมาให้ พร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ Upscaling อย่าง เอ็กซ์ อี เอส เอส ตัวนี้จบได้ในตัว ไม่ต้องมีการ์ดจอแยกให้เปลืองไฟฮะ คอนเทนต์นี้เราจะทดสอบกันจริงจังเลยนะครับ ว่าชิป Intel Core Ultra ใหม่จะทำงานด้าน เอ ไอ ดีได้ขนาดไหน Generative เอ ไอ กำลังมาแรงนะครับ มันคืออะไรก็คือ เอ ไอ สร้างสรรค์ใช่ไหมครับ จะสร้างเป็นภาพหรือจะสร้างเป็นคำ หลายคนก็คงจะเคยเล่นกันอยู่พอสมควร เดี๋ยววันนี้เราจะ test กันด้วยตัวที่อาจจะแปลกตานิดหนึ่งนะครับ ก็คือ Stable Diffusion นี่ ตัวนี้ทำงานเป็น standalone นะครับ ก็คือจะอยู่บนเครื่องเราเลย จะต่างจากวิธีคิดที่เราเคยใช้บริการ เอ ไอ ผ่านเว็บใช่ไหมฮะ อันนั้นก็คือเราพิมพ์ text หรือว่าเราพิมพ์ prompt คำสั่งเนี่ยส่งไป พอส่งไปปุ๊บมันจะไปประมวลผลที่เซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการซึ่งใหญ่มากนะต้องบอกเลยใหญ่กว่าเครื่องเรามากนะครับ แล้วก็ใช้เวลาหลักวินาทีหรือนาที แล้วก็ส่งกลับมาให้เรา แต่ทั้งนี้นะครับ Stable Diffusion อันนี้เป็น Open Source เป็นเครื่องมือที่ใครก็สามารถหยิบมาติดตั้งบนเครื่องได้ มันเป็นรูปแบบ Text to Image Diffusion ก็คือใส่คำเข้าไป แล้วมันก็สร้างสรรค์เอง โดยประมวลผลเฉพาะบนเครื่องนี้อ่ากล่าวคือเราจะใช้เฉพาะพละกำลังของชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุด Intel Core Ultra นี้เพื่อจะวัดผลเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นการ setup ครั้งแรกนะครับ นี่เปิดขึ้นมา ผมให้เห็นดูซี่ขวาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น Windows Terminal นะครับ ให้เห็นการทำงานของ ซี พี ยู จริงๆเนี่ยจะเปิดควบคู่ด้วยก็ได้ หรือจะไม่เปิดเลยก็โอเคนะครับ แต่ฝั่งการใช้งาน Stable Diffusion ผมจะใส่ Text to Image ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำเข้าไป และเดี๋ยวเราจะจับเวลาด้วย มันจะนานกว่าการใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตแน่ๆ เพราะว่าอันนั้นมันพึ่งเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ แต่เมื่อเป็นโน้ตบุ๊กเราเอง โน้ตบุ๊กระดับพรีเมียม ก็สามารถจะ generate นะครับ สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้เช่นเดียวกัน อ่า ผมเอารูปง่ายๆก่อนนะ เอา a man เอาคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะฮะ a man ผู้ชายนะ อ่า draw picture อ่า picture นะ picture คือรูปนะ of cat นี่นะครับ of cat นะแมวนะ on street อ่าอยู่บนถนนแล้วกันนี่ ใส่เงื่อนไขมันเยอะๆหน่อยมันจะได้ไม่ง่ายนักนะครับ แล้วก็กด generate พัวผมจะกดจับเวลาไปด้วยนะครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเหมือนผมนะครับ เพราะว่าอันนี้มันนานกว่าการใช้บริการผ่านเว็บแน่ๆ แต่ด้วยความสามารถของ Intel Core Ultra สามารถจะ generate ภาพด้วย เอ ไอ ด้วยความเป็นส่วนตัวด้วยนะ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันจะไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในนี้ มันจะทำให้ข้อมูลของคุณถูกปกป้องไว้นะครับ ถ้าคุณต้องการงานเฉพาะทาง เฉพาะด้านที่ไม่อยากจะไป พึ่งพาความสามารถของเซิร์ฟเวอร์นอก ซึ่งแน่นอนเขาจะสะสมเหมืองข้อมูลไว้ใช้ในการต่อไปด้วย ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าความลับทางการค้านะครับ เป็นสูตรพิเศษ คุณมาประมวลผลเองดีกว่า ไม่ต้องไปพึ่งใคร นี่ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแบบ fast forward ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมาเขาเรียกว่าอยู่ในวินาทีจริงเหมือนผมนะครับ แต่ผมจะจับเวลาไว้โดยไม่ pause นะครับ และเราลองดูว่ามันจะจบด้วยเวลาประมาณกี่นาที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จบ stop เลยพัวนี่ฮะสองนาทีแปดวินะครับ เดี๋ยวมาลองดูภาพตรงนี้ชัดแล้วเรียบร้อย โอ้โห ออกมาเป็นงาน art เลยนี่ อันนี้มันสร้างงาน art ให้เรานะครับ ผมทึ่งเหมือนกันนะฮะ คือคอนเซปต์ผมบอก draw picture ใช่ไหมคือให้วาดรูป มันก็เลยออกมาเป็นผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในรูปแบบของศิลปะด้วย เออ ไม่เบานะฮะ เวลาตรงนี้ถือว่าไม่นานมากจนเกินไป และเอาจริงๆเนี่ย มันอาจจะใช้คำว่าไม่ต้องมี cost ในการสมัครบริการหรือ subscription ใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยถ้าคุณไปใช้เซิร์ฟเวอร์ที่เขาเปิดบริการกันอยู่ จะด้วย Bing Image Creator ที่ผมชอบมากนะครับ และอื่นๆที่ตอนนี้พาเหรดกันมาให้บริการกันอยู่เต็มเนี่ย มันฟรีแค่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะต้องเสียเขาเรียกว่าสมัครเหมือน Netflix อะ subscription ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้รายเดือนไป ฉะนั้น cost ตรงนี้ตัดไปไม่ต้องจ่าย เมื่อคุณมีโน้ตบุ๊กใหม่ที่ใช้ ซี พี ยู Intel Core Ultra นี้ครับ การทดสอบต่อไปผมมั่นใจว่าสาย Production จะต้องชอบใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเราจะหยิบเอาตระกูล Adobe นะครับมาทดสอบกันหน่อย หลายคนอาจจะทราบแล้วนะว่า Adobe เนี่ยเขาก็ส่งเสริม Generative เอ ไอ ด้วยการใส่เข้าไปในตัวเองนะหลากหลายซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยศิลปินด้วยนะครับเขาเรียก เอ ไอ ตัวเองว่า Adobe Sensei อ่าเรื่องนี้ขอยกให้เป็นอาจารย์ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอา Sensei เนี่ยไปซ่อนไว้ในโปรแกรมหลากหลายตัวของเขา ที่เพิ่งฮือฮากันไปล่าสุดก็ Photoshop เปิดตัว Generative Fill นะก็คือสามารถจะเติมภาพเข้าไปได้กับสิ่งที่ Photoshop เคยรับใช้ศิลปินมาอย่างยาวนานกับอีกตัวหนึ่งฮะ Adobe Premiere Pro ตัดต่อวิดีโอครับ ตรงนี้จะมีฟีเจอร์ชื่อ เอ ไอ Text Based Editing คืออะไรฮะ มันจะมีการลอก Text Based คือเอาตัวอักษรจากคำที่พูดเนี่ยมาตัดได้ด้วยการวงแล้วก็ขีดค่าออกไปเลย วิดีโอมันก็จะสั้นลงจากการที่เราตัดอย่างง่ายๆด้วยคำแต่การรองรับตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องอัดวิดีโอตัวต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษซะหน่อย <coughs> Well, this is Intel Core Ultra seven one fifty-five H inside the M S I Prestige sixteen A I Evo with brand new Intel Evo platform inside. The chipset is equipped with the A I accelerator Intel A I Boost and the bleeding edge G P U architecture Intel Arc Graphics. Let's see if this chipset will make your life even easier with all the A I tasks. อ่ะ ลองไปดูกัน เอาละครับ จากวิดีโอที่ถ่ายทำเมื่อครู่นี้นะครับ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะ ผมโยนเข้าไปเลย นี่จาก เอ ไอ Phone โยนเข้าไปที่ เอ ไอ Laptop ผมโยงเข้าไปแล้วก็เปิดด้วย Adobe Premiere Pro สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนี้นะครับ จากชุด Adobe Creative Cloud เนี่ย คุณผู้ชมมองภาพตรงนี้ความยาวประมาณสัก สามสิบเอ็ด วินะครับ นี่ยุคนี้ยุคสมัยของ เอ ไอ เรามีปุ่ม transcribe ครับ นี่กดแล้วเกิดอะไรขึ้น นี่ การประมวลผลนะครับด้วย Intel Core Ultra จะไปดึงเอา text ก็คือตัวอักษรจากเสียงที่ผมพูด แล้วก็มาแสดงผลนะครับ โอ้ เยี่ยมเลย เอาเป็นว่า เอ ไอ Text Based Editing นี้นะครับ มันจะลอกอักษรที่ผมพูด ซึ่งผมจะเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษก่อน เพราะว่าปัจจุบันซอฟต์แวร์ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เราเอามาเห็นเลยว่าผมพูดอะไรไป This is Intel Core Ultra เซเว่น โอ้ ยังเขียน Intel ว่า Intel อยู่นะ แล้วก็ Insight อ่า สิบหก เอ ไอ Evo ออก Evil โอ้ผมต้องขอโทษครับ สำเนียงผมเองครับ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเจ้าของภาษาน่าจะถอดออกมาได้แม่นกว่านี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะคาดนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมไม่ต้องการในเนื้อวิดีโอนี้ แล้วก็ลบออก พอลบปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมดูนะฮะ ผมจะให้ดูว่าวิดีโอที่เราต้องการให้มันสั้นลงจากการเลือกคำมันเหลือแค่นี้ฮะ นี่ฮะ และทำเสร็จทันทีด้วยนะครับ ผมจะรูดให้คุณผู้ชมดูก่อนนะฮะ ผมจะ play ผมจะ play ก่อนฟึบ นี่ แล้วเราฟังกัน นี่คือสิ่งที่ตัดแล้วฮะ
Inside, the chipset is equipped with the A I accelerator Intel A I Boost
นี่ นี่
and the bleeding edge G P U architecture Intel Arc Graphics
ตัด
A I Tag
นี่ เป็นไง
ลองไปดูกัน
นี่ คือมันจะทำการย่นย่อนะครับ หรือตัดต่อวิดีโอเขาเรียกว่า trim ใช่ไหมครับ ก็คือดึงเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกด้วยคำ ปกติเนี่ยเราจะต้องลากเมาส์ใช่ไหมแล้วลองดูที่ไทม์ไลน์ไหนฟังซิ เสียงตรงนั้นใช่หรือยัง แต่พอเป็นอักษรแบบนี้การตัดต่อมันเร็วขึ้น เอาจริงๆเร็วขึ้นเยอะนะครับ สาย production ว่าไงล่ะ ชอบใช่ไหมมาถึง Adobe Photoshop บ้างนะครับ ซอฟต์แวร์ตกแต่งภาพสุดฮิตอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ Generative Fill มาแล้วนะ ก็คือสร้างภาพเติมพื้นที่ที่อาจจะใช้คำว่าว่างเปล่า ผมให้ดูภาพโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก่อนนะครับ เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ก็ตัวที่ผมใช้ถ่ายทำนี่แหละ ถ่ายปุ๊บ ผมรู้สึกว่าอืมอยากให้โน้ตบุ๊กมันอยู่ในห้องที่กว้างกว่านี้ เพราะว่าถ่ายมามันอาจจะมุมเล็กไปอ่ะ นี่นะครับ เริ่มเบื้องต้นนะครับ เรา select ก่อน แล้วเราก็ทำการย่อภาพ อันนี้ย่อปกติเลยตามสัดส่วนเลยนะ ผมอยากให้ห้องมันใหญ่กว่านี้นะครับ ผมก็เอามาใส่ในลักษณะที่อยู่กลางภาพ ตรงนี้คือพื้นที่ว่างเปล่าใช่ไหมฮะ เราจะถมให้เต็ม นี่ เราทำยังไงครับ เราทำการเลือกนะครับคำสั่งใหม่นะครับ ก็คือคำสั่ง marquee tool นะครับ นี่ แล้วเราก็ทำการมาเลือกนะครับ ว่าภาพที่เราจะเอาก็คือประมาณนี้ อ่า อยู่ตรงนี้นะ เอาตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ convert มันนิดนึง นี่ เพื่อให้มันไปเลือกกรอบนอกนะครับ เราเลือกกรอบในเพื่อให้มันไปเลือกกรอบนอก แล้วเราก็กดง่ายๆเลย generative fill อ้าวจัดไป นี่นะครับ สิ่งที่เรา มันต้องการให้เราเขียนคืออะไร Would you like to generate อ่า เราใส่ว่าอะไร room ดีไหม เราให้ใส่เป็นภาพ เป็น เป็นห้องนะครับ เราให้มัน generate หน่อย นี่ บอกมาหน่อย ให้ generative อะไร นี่ เอ ไอ ก็อยากรับคำสั่งมนุษย์นะ ไม่ได้อยากจะคิดเองไปซะทั้งหมด Generate เร็วมากนะครับ Intel Core Ultra ก็ทำงานอยู่ตอนนี้ใกล้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่หมุนอยู่หมุนหมุนหมุนคิด โอ้โห เหลือเชื่อ เฮ้ย มันเนียนมากนะฮะ มันเนียนมากๆนะครับ คุณผู้ชมดูภาพนี้ มัน create โต๊ะขึ้นมานะครับ จากพื้นขาวนี้นะครับ มัน create มีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งด้วย เพื่อให้รู้สึกมีขาโต๊ะออกมา แล้วก็ตัวตู้มันเติมต่อ ตัวกล้อง โอ้โห มันมีความพยายามมากในการจะเติมอุปกรณ์กล้องเข้าไป ทั้งนั้นที่ของจริงไม่ใช่แบบนี้นะ ถือว่าใช้ได้มาก Generative Fill นะครับ อันนี้ทำงานได้ค่อนข้างน่าทึ่งเหมือนกันครับ ตัวต่อไปนี้ครับ ยังเป็นเครื่องมือสำหรับสาย Production อยู่นะครับ จะเป็นสายช่างภาพก็น่าจะชอบเหมือนกันละฮะ กับโปรแกรม Skylum Luminar Neo เป็นเครื่องมือ Photo Editor นะครับ ก็คือตัวตกแต่งรูปโดยเน้นใช้ เอ ไอ ที่คุณอยากจะลบนู่นเพิ่มนี่ย้ายนั่นเข้ามาในรูปถือว่าสะดวกมากเลยครับแม่ต่อเนื่องเครื่องมือทำงานกันมารัวๆเลยเดี๋ยวจะเครียดไป relax กันหน่อยด้วยการเล่นเกม เรามาดูกันว่าชิป Intel Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ Intel Arc Graphics แล้วก็เทคโนโลยี เอ็กซ์ อี เอส เอส เล่นเกมเป็นยังไง บรรณาธิการเทคนิคเราใช้เกม Ghostwire Tokyo ทดสอบครั้งนี้ครับ เกมนี้มีเทคโนโลยี Upscale ภาพด้วย เอ ไอ ของ Intel ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ อี เอส เอส สะกดแบบนี้นี่แหละครับ เอาเป็นว่ามันสามารถจะทำให้เครื่อง render ภาพจริงให้ต่ำกว่า Target Resolution หมายความว่ายังไง ถ้าจอเราความละเอียดสัก สอง เค มัน render แค่ หนึ่งพันแปดสิบ ก็พอ หรือในที่นี้จอ หนึ่งพันแปดสิบ render ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ประหยัดทรัพยากรขึ้น แล้วค่อยๆ upscale ภาพกลับขึ้นมาในจุดที่เราอยากจะใช้ครับ ได้ frame rate เพิ่มขึ้น ความละเอียดของภาพเนี่ยก็จะออกมาเท่าสิ่งที่เราอยากได้ โดยที่การประมวลผลเนี่ยเอา เอ ไอ มา upscale มัน ไม่ต้องไปเหนื่อยเยอะเหมือนสมัยก่อน โอ้โห ผลการทดสอบครับ เรา setting low ต่ำสุดเลยนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี แน่นอนแล้วครับ ความละเอียดตัวจริงเครื่องจะประมวลผลต่ำกว่านั้นอีกนะครับ frame rate เนี่ยได้อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมเลย นี่ถือว่าโน้ตบุ๊กเน้นทำงานไม่มีการ์ดจอแยกทำได้ขนาดนี้ เหลือเฟือนะครับ ดูดีมากๆ ส่วนเกมอื่นที่เขาไม่ได้มีเทคโนโลยี เอ็กซ์ อี เอส เอส มา คุณยังสามารถมาเล่นได้ในระดับ low ค่อนไป medium อย่างเกมใหม่ที่ออกมาสดๆ ร้อนๆ ครับ Granblue Fantasy Relink แล้วก็ Persona ทรี Reload นี่ถือว่าเล่นได้ในระดับ medium frame rate ได้ไป ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรม ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ภาพนิ่งแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงล่ะครับ กับการพิสูจน์ทราบนะครับ task การทำงานต่างๆของ เอ ไอ ในโปรแกรมที่เราเปิดขึ้นมา โอ้โห ครบถ้วนรวดเร็วนะครับ และนี่คือชิปใหม่ Intel Core Ultra นี่การออกมารอบนี้นะครับ Intel หันไปเจาะกลุ่มโน้ตบุ๊กทำงานระดับพรีเมียมมากขึ้น และก็ช่วยติดอาวุธการประมวลผล เอ ไอ ให้คุณเนี่ยไปพร้อมรบกับงานใหม่ๆ ในโลกยุคต่อไป ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเริ่มแล้วตอนนี้นะครับ ฉะนั้นใครสนใจนะครับ อยากให้ เอ ไอ มาช่วยทำงานในรูปโฉมของ เอ ไอ Laptop ใหม่นี้นะครับ มองหาโน้ตบุ๊ก ลองมองหาสัญลักษณ์ Intel Evo Edition หน้าตาแบบนี้ คุณได้สิ่งที่คุณถูกใจแน่นอน